สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตโค้ดส่งฟรีใน Shopee นะคะ เดือนพฤษภาคม 2567 เนื่องจากว่าเดือนนี้นะคะ มีโค้ดมาอัปเดต ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเข้าไปดูวิธีการเก็บโค้ดกันก่อนว่าโค้ดรายวันส่งฟรีนี้มีอะไรบ้าง ให้เรานะคะไปที่หน้าแรกของแอป Shopee เนาะแล้วก็คลิกไปที่เมนูส่งฟรีตรงนี้เลย เป็นเมนูเดิมนะคะ เราก็คลิกไปเลย สำหรับส่งฟรีประจำพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 โค้ดด้วยกัน โค้ดแรกจะเป็นส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำ0 บาท แล้วก็จะเห็นป้ายเล็กๆ แนบว่าร้านโค้ดคุ้ม นั่นก็คือเป็นร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมส่งฟรีกับ Shopee หรือว่าร้านค้าที่มีโปรแกรมแถบเขียวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราจะซื้อสินค้า 1 บาท เราจะต้องใช้ส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำ0 บาท อันนี้สำหรับวิธีการซื้อสินค้า 1 บาทใน Shopee นะคะ หมูมีทำคลิปไปแล้วแต่หมูจะแนบลิงก์วิธีซื้อสินค้า 1 บาทให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ การแจกโค้ดเขาก็จะแจก 2 รอบเหมือนเดิมก็คือเที่ยงคืนกับเที่ยงวัน หากใครจะซื้อสินค้าประมาณ 1 บาทถึง 49 บาท ก็จะต้องรอซื้อรอบเที่ยงคืน แล้วก็รอบเที่ยงวันอย่างตอนนี้เป็นรอบเที่ยงคืนหมดไปแล้ว หมูจะต้องรออีกทีหมูจะต้องรออีกทีก็คือรอบเที่ยงนะคะสำหรับโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาท โค้ดที่ 2 เป็นส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำ49 บาท มีแถบเล็กๆด้านล่างว่าร้านโค้ดคุ้มนะคะ ก็คือร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวกับ Shopee เท่านั้น โค้ดที่ 3 ส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มขั้นต่ำ0 บาท ใช้ได้กับสินค้าเฉพาะแฟชั่น แล้วร้านค้าที่เป็นแฟชั่นนี้ก็ต้อง เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวกับ Shopee เช่นเดียวกัน อัปเดตจากเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีประมาณ 2 โค้ดที่เหมือนประมาณว่า อย่างเช่นโค้ดขั้นต่ำ99 บาทหายไปที่สามารถใช้ได้กับทุกร้านค้า ไม่ว่าร้านค้านั้นจะเข้าแถบเขียวหรือไม่เข้าแถบเขียวก็สามารถใช้โค้ดนั้นได้ เพียงแค่ซื้อขั้นต่ำถึง แต่ณตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตว่าทุกโค้ด 3 โค้ดนี้มีป้ายแถบเล็กๆว่าร้านโค้ดคุ้มเท่านั้นก็คือ 3 โค้ดนี้ใช้ได้กับเฉพาะร้านที่มีป้ายแถบเขียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องดูขั้นต่ำเอา ตอนนี้ก็จะมีขั้นต่ำ0 บาทที่สามารถซื้อสินค้าได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป ดูคลิป 1 บาทของหมูเป็นแนวทางได้เลย แล้วก็ทวนเนาะ แล้วก็โค้ดที่ 2 ส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มซื้อขั้นต่ำ49 บาท โค้ดที่ 3 ส่งฟรีร้านโค้ดคุ้ม เฉพาะสินค้าแฟชั่นขั้นต่ำ0 บาทเราก็เลือกได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับอัปเดต โค้ดส่งฟรีเดือนพฤษภาคม 2567 ถ้าเกิดมีอะไรมาอัปเดต จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปอัปเดตหน้านะ บ๊ายบายค่ะ